สวัสดีครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนเรื่องการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ โดยใช้โปรแกรม microbit dot org นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลย นักเรียนเห็นหน้าจอเนาะ ครับผมวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ เนื่องจากว่าเรามีการ เรียนแบบในรูปแบบของออนไลน์ด้วยนะครับ คุณครูก็จะมาสอนการเขียนโปรแกรมโดยใช้ Microbit นะครับ ก่อนอื่นให้นักเรียนเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ พอเข้าไปที่ Google Chrome ได้เสร็จให้นักเรียนไปที่ Google นะครับ เห็นไหม นักเรียนเข้ามาที่ Google เสร็จนะครับ ให้นักเรียน search คำว่า microbit dot org M I C R O B I T microbit นะครับ dot org กด search เลยครับ จากนั้นนักเรียนเห็นนะครับ เว็บไซต์อันแรกที่ขึ้นมาชื่อว่า microbit dot org กดเข้าไปเลยครับ จะเจอหน้าตาโปรแกรมแบบนี้นะครับ .org ก็คือเว็บไซต์ ที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ เป็นเว็บไซต์สำหรับเขียนโปรแกรมนะครับ นักเรียนสามารถเลื่อนดูได้นะครับ ทดลองเข้าไปดูได้ มีโปรแกรมอย่างอื่นอีกนะครับ จากนั้นนักเรียนเลื่อนหานะครับ มาที่ตรงนี้ครับ ขีดสามขีด เห็นคำว่า Let's Code ไหมครับ Let's Code ตัวนี้นะ กดเข้าไป กดเข้าไป Let's Code เสร็จแล้วนักเรียนเจอคำว่า Make Code Editor นะครับ กดเข้าไปครับ จะเจอหน้าตาสำหรับใช้เขียนโปรแกรมแบบนี้นั่นเอง เนาะ ก็จะมีตัวอย่างโปรแกรมที่เขาเขียนโค้ดไว้แล้วก็มีนะครับ เยอะแยะมากมาย เป็นตัวอย่างเนาะ เราจะมาเขียนโปรแกรมใหม่มาที่คำว่า new project ครับ เสร็จแล้วใส่ชื่อนะครับ สมมติอาจารย์ตั้งชื่อ ดี ดี หนึ่ง นะครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ แนะนำให้ตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ กด create ครับ รอสักพัก เขาก็จะโหลดนะครับ หน้าเว็บไซต์ขึ้นมา หน้าตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ ด้านซ้ายมือเป็นจุดเก้าจุด เป็นวงกลม เป็นหูฟังอะไรฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนี้เรียกว่าเมนูนั่นเอง ฝั่งนี้นะครับ เรียกว่าเมนู พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ในการเขียนโปรแกรมนะครับ มี สอง อันคือ on start กับ forever นะครับ ส่วนแสดงผลลัพธ์อยู่ด้านล่าง ตรงนี้เป็นบอร์ดนะครับ เป็นบอร์ด แอล อี ดี ที่จะแสดงผลนะครับ เหมือนป้ายไฟนั่นเอง นักเรียนก็ลองมาใช้อันแรกนะครับ อันนี้เป็นบล็อกคำสั่งนะครับ เหมือนกันกับที่เราเคยเรียน code dot org เลยครับ อันนี้บล็อกคำสั่งสามารถลากเข้ามา ลากเข้ามาได้นะครับ ถ้าคุณครูทำผิดทำยังไงครับ ลากไปทิ้งครับ รอให้มันขึ้นแถบสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย มันก็จะทิ้ง มันจะทำงานยังไงเอ่ยนะครับ มันจะทำงานโดยที่เราลากเข้าเข้ามานะครับ แล้วก็มาต่อเป็นจิ๊กซอว์แบบนี้ครับ เสร็จแล้วในช่องนี้สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้นะครับ เช่นอาจารย์ทำเป็น สาม สอง หนึ่ง แบบนี้นะครับ ดูการแสดงผลด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงเมาส์อาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับ การแสดงผลด้านล่างจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น สาม สอง หนึ่ง ตามที่เราต้องการ อันต่อไปเป็น แอล อี ดี นะครับ จอ แอล อี ดี หลอด แอล อี ดี นั่นเอง นักเรียนสามารถจิ้มนะครับ หรือออกแบบรูปร่างเองได้เลยนะครับ แบบนี้ ดูการแสดงผลด้านล่างนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จก็ก็จะแสดงผลนะครับ On start จะแสดงผลรอบเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็น forever forever จะแสดงซ้ำๆไปจนกว่าโปรแกรมจะสิ้นสุดนะครับ ต่อไปเป็น show icon นะครับ show icon คืออะไร show icon คือแสดงสัญลักษณ์พิเศษนั่นเอง หรือไอคอนที่เขามีออกแบบไว้แล้วดวงนะครับ อาจารย์ก็จะเปลี่ยนเป็นหัวใจอันเล็กอันใหญ่นะครับ มาดูการแสดงผลด้านล่าง เห็นไหมครับ หัวใจเล็กใหญ่ คราวนี้มาที่แถบสีเขียวนะครับ ชื่อว่า loop นะครับ สังเกตสีจะเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ อาจารย์เอามา เสร็จแล้วอาจารย์เอามาใส่ตรงนี้ครับ เอาหัวใจมาใส่นะครับ ดูการแสดงผลคราวนี้ สาม สอง หนึ่ง หัวใจเล็กใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบสี่ครั้งครับ อันนี้คือ repeat ตัวเลขตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็นกี่ครั้งก็ได้ เครื่องมือตัวถัดไปนะครับ ที่ใช้เขียนโปรแกรมคือ show string show string คือเป็นการแสดงข้อความนะครับ อาจารย์เอามาต่อด้านล่าง ข้อความตรงนี้ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เช่น อาจารย์บอกว่า hello Annie นะครับ ก็เราดูการแสดงผลตรงนี้นะครับ สาม สอง หนึ่ง สัญลักษณ์พิเศษหัวใจกระพริบสามครั้งครับ เสร็จแล้วก็เป็นคำว่า hello นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า Annie นะครับ A N Y นั่นเอง โอเค สำหรับวันนี้นะครับ อาจารย์ก็จะสอนให้เรารู้จักการใช้งานการเขียนโปรแกรมโดยใช้โปรแกรม Microbit นะครับ ตามชื่อด้านบนเลย microbit dot org อย่างง่ายก่อนนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้นะครับ ให้นักเรียนเขียนโปรแกรมอย่างง่ายแบบอาจารย์นี่แหละ ออกแบบเองได้เลยอยากใส่อะไรลงไป แล้วก็มีชื่อเล่นของตัวเองนะครับ มีชื่อเล่นของตัวเองในโปรแกรมนี้ จากนั้นให้นักเรียนแคปหน้าจอ แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุล แล้วก็ส่งในอัลบั้มไลน์กลุ่มนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หากใครมีปัญหาสงสัยนะครับ สามารถสอบถามอาจารย์ได้ที่ใน inbox ส่วนตัวละกัน หรือว่าถามในห้องก็ได้ครับผม หรือท้ายคาบก็ได้ อย่าลืมส่งงานนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ